บทที่สองทรายเหลืองยามเย็นอ้างว้าง เอาละครับทุกคนมาต่อกันบทที่สองกันเลยนะครับผมซึ่งผมก็ได้เดินเรื่องไปนิดหนึ่งแล้วนอกเวลานิดหนึ่งก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคือ ดูตั้งแต่ต้นไม่ได้นะครับย้อนกลับไปไม่ได้ละเพราะว่าต้องไปต่อเนาะ อ่ะไม่เป็นไรไปต่อกันดีกว่า มันก็ยังอยู่ในบทที่สองนี่แหละ ข้างในวิหารนี้จะเจออะไรหรือเปล่านะนั่นไงเจอด้วย ทุกคนนั่นมันเป็นเสือกำลังกินน้ำอยู่ เสือองครักษ์ พระเจ้า โยนของที่เจ้ามีแล้วไปขยายพันธุ์หนูเพิ่มอีกคือฮะอ่านผิดหรือไงวะพระเจ้ากล้าทำให้การฝึกของราชาหยุด ข้าจะเอาไอ้ลูกโง่ของเจ้าทำอาหารเย็นเอง <laughs> เจ้าไม่ใช่ไอ้แกขี้แพ้คนนี้เจ้ามาจากไหนเจ้าหน้าขนฟู อืมมีสูขี้มูกด้วย ใครจะสนกันล่ะข้าจะกลืนเจ้าก่อน เฮ้ยโอ้ย อืม อืมอืมเฮ้ยโอ้เฮ้ยอืม อืมว้าจ้าเฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ้าวเว้ยเฮ้ย เฮ้ยอืมเจ้าเป็นวิทยายุทธงั้นเหรอถือดาบด้วยอืมดาบเลือด เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ๋อแข็งตัว โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมันกลายร่างเลยหรือยังไงเนี่ยไม่เห็นตัวเลยเมื่อกี้ ข้าขอสักทีเถอะเมื่อกี้ข้าไม่ได้ตั้งตัวเจ้าจะฟันข้าเออโอ้โหเจ้าฟันรุนแรงมาก เฮ้ย นี่นี่นี่โอ้ย ว้าวอืมอืมอืม เฮ้ย ไอ้เนี่ยคน ฟัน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 เฮ้ยจะ ตีเนี่ย อืม นี่เนี่ยโอ้ยเฮ้ยแข็งตัวว่ะแข็งตัวว่ะเฮ้ยโอ้ไม่โดนครับไม่โดนครับ เฮ้ยโอ้โหหลบแล้วนะทำไมหลบไม่ได้วะ โอ้โห นี่เนี่ย เอออย่ากลายเป็นลิงโอ้โห
A few moments later.
ผีเทียนต้าเดินมาแล้ว โอ้ยอือ นี่เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้เฮ้ยมันก็จะฟันอย่างเดียวเลย นี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่แน่นี่นี่ปราบเสือสำเร็จโอ้ย อืมไม่ปราบท่าเท่ๆเราปราบธรรมดานี่แหละ จะยากไปไหนว่าแม่งเกมแนวนี้แข็งตัวไปซะ เสือหลอกพวกเขานั่นพวกเขาไปโจมตีหิน แต่หินครับเหยียดยืดไว้ทำให้มือเจ็บ อะไรวะเนี่ยไม่ได้จริงๆทุกคน ผมปล่อยให้มันร้องแล้วกันไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนรำคาญ นี่แข็งตืออ้าว
This body of yours
ร่างกายของเจ้าสมบูรณ์แบบสำหรับศิลปะของ
rock solid.
ไก่ดังหิน รู้สึกว่าได้ท่าใหม่มาละแข็งโป๊ก วิชาแข็งโป๊ก เอาละทุกคนไปต่อกันดีกว่านะครับหลังจากที่ชนะไอ้เจ้าเสือนั้นมา เจ้าคือไข่เนี่ยอืมเจ้าคือไข่เนี่ยอืมโอ้ยเฮ้ยจะตายอยู่นะเว้ยอย่านะ อืมข้าคือวานอนแห่งหัวเต้าสงอืมหัวเต้าสงคืออะไร กลายเป็นหนูชน นี่ อืม โอ้ โอเคเปลี่ยนวิทยายุทธ นี่ นี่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 ว้าอืมเยี่ยฮูอืม เฮ้ย แตกไปซะมึง โอ้นี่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 ไอหลังก็ยิงอยู่นั่นแหละ ขอยิงเหรอยิงเหรอยิงเหรอนี่ พวกเจ้าอยู่ข้างบนทำไมโอ้ยลงมาเลยอย่างเร็วเออไม่น่าไปท้าทายมันนี่เนี่ยโอ้โหคนเดียวด้วย อืม อืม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  เฮ้ยมันมีสามคนอ่ะมันขี้โกงอ่ะ นี่เนี่ยโอ้ย เออเออมันมันมันเก่ง <laughs> มันเก่ง นี่เนี่ย นี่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 เฮ้ยเจ้ามาทีละคนนี่เจ้าอย่าหมาหมูดิ อืมนี่เนี่ย อืมจัดการได้ตัวหนึ่ง อีกตัวยัง เติมเลือดก่อนเฮ้ยหลบก่อนเออไม่หลบอีกไม่หลบให้กู อืมอืมโอ้ย ไปจ้าจะไป โอ้ยโอ้ย นี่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 โอ้ยโอ้ย โอ้โหโดนทุกดอก แล้วบอกว่าเก่ง มาเจ้าโง่ เฮ้ย นี่โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวได้เกิดใหม่แล้วเฮ้ยได้เกิดใหม่ในเกิร์ล นี่เนี่ย นี่แน่ เจ้าอะไม่ควรจะมาอยู่แถวนี้ นี่เนี่ย นี่เนี่ยเจ้าอะเจ้ามันขี้หมูขี้หมาเจ้ามันขี้หมูขี้หมาขี้หมูขี้หมาขี้ นี่เนี่ย อืม แข็งตัวอ้าวไปแข็งผิดที่ผิดทางซะละ เฮ้ย อืมวัดอะวัดอะหุยหุยเออ เฮ้ย อืมเจ้ามัน เจ้ามันไม่กระจอกเจ้ามันกระจอกกระจอกกระจอก อืม หนทางนี้ยังอีกยาวไกลรู้สึกว่าเล่นแบบนี้ก็มันก็เหมือนกับเราเล่นเราดูหนังเรื่องหนึ่งนะครับทุกคน ผมค่อนข้างจะโอเคเลยนะ ก็ครั้งแรกเลยที่มาเล่นอะไรแบบนี้นะทุกคนอืม ก็เพลินไปอีกอย่างหนึ่งนะ เฮ้ย มันก็ไม่เห็นมีอะไรนี่แล้วก็ไปได้ตามทางของเรา อ้าว อ๋อมันเป็นบอสหินผู้พิทักษ์หิน ก็ตัวไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ก็จัดไปเลยแข็งโป๊กอ้าวไม่แข็งโป๊กแล้วแต่โดนโดนตีโอ้โห มาแน่หมดแล้วทุกคน นี่เนี่ย เออตายไปซะโอ้โหกลับบ้านเกิดเลย โอ้ยเจ้าเทียน นี่เนี่ย เจ้าต้องเจอโอ้โหอุปสรรคนี้มันใหญ่หลวงเหลือเกิน นี่เนี่ย โอ้โหแล้วเกิดมา สภาพกูเออ เฮ้ย ชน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 นี่ ว้าจ้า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 นี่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  นี่เนี่ยเฮ้ยจ้ะ อืมย้อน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  นี่โอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้ อาราบีอาราบอตุ้มอ่ามันไม่ตุ้มเว้ย นี่ นี่ นี่ตั้งสติตั้งสติตั้งสติได้อยู่ตานี้ ตานี้ได้ตานี้เราได้ตานี้เราได้นี่ นี่แข็งไป นี่โป๊ะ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 เย้า ยัยอ๋อ ไม่แน่ ตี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  เนี่ย เฮ้ยโอ้ไม่แข็งอะไม่แข็งอะอืม เออเฮ้ยเฮ้ยหลบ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  เราเป็นลิงเราต้องหลบโอ้โอ้ ไปเช่าไปเช่าโอ้อย่าตายอย่าตาย อือ โอ้ โอ้ย เออเออนี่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  เฮ้ยนี่นี่มาดิมาดิ ไม่แน่ฟาดเข้าหัวโอ้โหว้าวอีก นี่โอ้โห เดี๋ยวอีกนิดเดียวเจ้าจะตายแล้ว โอ้โห นี่แน่ ตาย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 นี่แน่ตายโอ้โห ใจเย็นใจเย็น ไปดูยักษ์อะไรก็มา เฮ้ยอย่าบอกนะ ว่า คาถาเงาแยกร่างได้มาจากขนจักรแร้ของเจ้า เฮ้ย ต้องใช้แน่ๆ ลอยมาแล้ว ลอยมาหาข้าแล้ว
This befits you grandly.
นี่เหมาะสมกับเจ้าอย่างยิ่ง
Aye, luckily I've kept it close for its rightful owner.
ใช่โชคดีที่ ข้าเก็บมันไว้อย่างใกล้ชิดเพื่อรอเจ้า ปิ๊ง เป่าเส้นขนนี่ไงรู้เลยว่าร่างจำลอง นี่ โอ้นี่สิสมเป็นลิงหน่อย ขึ้นชื่อว่าขวาซ้ายซ้ายดีเราจะไปทางขวานะ เอ๊ะ อะไรอยู่ในพายุทราย มันคือ ใต้ภูเขาทุกลูกมีเหวอยู่ปลาสายลมเหลืองเมื่อความไม่เท่าเทียมยังคงอยู่การนองเลือดอาจเกิดขึ้น ข้าไม่สามารถหนีได้ และเจ้าก็เช่นกัน เยี่ยว เอ้ามาอยู่ตรงนี้เลย เฮ้ยโอ้โหโหเฮ้ย อย่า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  เฮ้ย เอ้า เฮ้ยอ่ะโอ้โหก็เฮ้ยแล้วนี่เฮ้ยแล้วโอ้โห อือ เฮ้ยอือ อืมอ้าวโหกระโดดโดนตีนถีบเหอะ อ้าโอ้โห
How dare you come back? Why do you have to come back?
อืมมาเลยเอาตี ลุมมาตุ้มมาลุมมาตุ้มมาลุมมาตุ้มอืมมาลุมมาตุ้มมาลุมมาตุ้ม อืม อืม นี่แน่ โอ้ย มามา ยิง นี่นี่ ว้าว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  อืมโอ้ อืม อืม ตีเลยทำอะไรของมึงทำอะไรของมึง อืม อืม อะไรของเจ้าอืมควันเป็นไฟ มาไล่กันอืม อืม ข้าจะฆ่าเจ้าและเจ้าก็จะฆ่าข้าเหมือนกันใช่ไหมอืม อืม เออ นี่ก่อนที่ข้าจะกลับร่างเดิมข้าขอสู้เจ้าคน โอ้ย อืม เออ โอ้ โอ้โหปิวปิวปิว ทุ่มสุดตัวแล้ว นี่ นี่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 เออ ครั้งที่ยี่สิบข้าสู้เจ้าได้แล้ว โอ้ย
You disciple, you're a
ข้าเป็นศิษย์เจ้าช่างโง่เขลา
stole
เจ้าขโมยอะไรวะมณฑลของเอออะไรวะเจ้า ถึงกับเอาหัวอาจารย์ของเจ้าไปเพียงเพื่อครอง
Barren valley.
พื้นที่รกร้าง ไอ้ตายเถอะมันยากเหลือเกินนี่เล่นสักยี่สิบรอบปะทุกคน ผมเครียดเครียดมากบอกเลยเมื่อกี้เนี่ยไม่เมื่อกี้เนี่ยหนึ่งชั่วโมงที่แล้วเนี่ย อืมข้าได้หัวกลับคืนมาแล้ว ปึ๊บ สวมเขาให้ อือหือชัดเจนเลยเนี่ย หลวงจีน
Amitabha.
อาบิตาปุ
I
ข้าเป็นโพธิสัตว์
am Bodhisattva Lingji
หญิงจี แห่งภูเขาสุเมรุใหม่
of New Mount Sumeru, the warden of this rat.
ผู้ดูแลหนูตัวนี้
After the great sage's passing,
หลังจากที่ มหาปราชญ์
his six senses were scattered across the mortal realm.
สิ้นชีวิต ไปหกประสานสัมผัสของท่านถูก กระจายออก
This thieving rat chanced upon one of them,
หนูขโมยตัวนี้บังเอิญพบหนึ่งในนั้นแต่
yet hindered by his meager might,
ด้วยพลังอันน้อยนิดของเขาเขาจึงไม่สามารถดูดซับพลังของมันได้ดังนั้น
it could not absorb its power. Thus he schemed with wicked intent,
เขาจึงวางแผนด้วยเจตนา
a victim of his deceit.
ชั่วร้ายเป็นเหยื่อของการหลอ กลวงของเขา
I had my head
ข้าได้สูญ เสียหัวไปกับเขา
taken by him. The sense requires such a grand container to release its power.
ประสาทสัมผัสนี้ต้อง การภาชนะที่ ยิ่งใหญ่เพื่อปลดปล่อยพลังของ มัน
I should bear the blame for his reign of havoc
ข้าต้องรับผิดชอบสำหรับการครองอำนาจที่วุ่นวาย ของเขาบนภูเขานี้อีกครั้งหนึ่ง
upon this ridge again.
ฮือ
Through your valor and sagacity,
เป่าพูดเหนื่อยด้วยความกล้าหาญและปัญญาของ เจ้าระเบียบเรียบร้อยได้รับการฟื้นฟู
order has been restored. You are the sole worthy one
เจ้าเป็นผู้ เดียวที่คู่ควรที่จะเก็บมันไว้
to keep it. Please,
กรุณาเก็บมันให้ปลอดภัยแทนข้า
keep it secure in my stead.
สรุปกูจะเป็นคนแก่หรือว่าเป็นคนหนุ่มวะเนี่ย รับ รับมันคืออะไร คือตับ ไม่ใช่ ใน ที่สุดก็จบกันใน
The end of the land.
อี พี ที่ สองนะครับทุกคน
Did you find the clash of stones
ผมเล่นไอตัวเมื่อกี้เป็นยี่สิบรอบนะทุกคนคือแบบ
and the fall of Tiger's acolyte? If you shut your ears and heed only your inner murmur,
คือจะเลิกเล่นแล้วอ่ะจะ ไปต่อวันพรุ่ง นี้แล้วคือจริงๆเล่นมาหลายชั่วโมงแล้วยัง
I fear the more you yearn for flawless endings,
ไงผมก็ ขอ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึง บทที่สองนี้นะ ครับ
further you'll stray from the
ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง OASOZ ด้วยนะครับผมเดี๋ยว
Rats and cats,
อี พี หน้าต่อนะครับบทที่สามเตรียมตัว
neither grasping, and yet neither admitted.